สวัสดีครับ พบกับโชติวินเทจ Facebook และคนจุดตะเกียงทางช่องทาง YouTube นะครับ วันนี้ก็จะมาพามาชมตะเกียงอีกยี่ห้อหนึ่งนะครับ ซึ่งก็ไม่ค่อยได้ยิน ชื่อกันสักเท่าไหร่นะครับ เป็นตะเกียงยี่ห้อ Nulite นะครับ Nulite นะครับNulite นะครับ เป็นตัวนี้เป็นรุ่นโมเดล 5 นะครับ เป็นรุ่นโมเดล 5 นะ ที่ผมได้มาตอนที่ผมได้มามันมี โป๊ะไมก้าด้วยนะครับ ตัวนี้ได้มาพร้อมโป๊ะไมก้าเลยนะ แต่ว่าโป๊ะไมก้ามันเสียหายเยอะครับ ผมก็เลย ไม่ได้เอามานะครับ ไม่ได้เอามาใช้นะครับ เพราะว่า ตัวแผ่นไมก้ามัน หลุดล่อนหมดแล้วนะครับ ก็เลยไม่ได้ใช้นะครับ ตัวนั้นก็ตอนนี้ก็เหลือแต่โครงของตัวไมก้านะครับ ตัวนี้เนี่ย ตอนผมได้มา ไม่มีท่อเจนนะ ตอนนั้นได้มาไม่มีท่อเจนนะครับ ผมก็เลยไม่ได้ใช้งานอยู่ นานเลยนะครับ คือไม่รู้จะหาท่อเจนจากที่ไหนมาใช้นะครับ จนมาเจอท่อเจนของตัว 236 นะครับ ท่อเจนเบนซินของตัว 236 อ่ะ เอามาวัดใส่ โอ้โห มันใช้ได้กันพอดีเลยนะครับ ซึ่งท่อเจนเดิมอ่ะมันจะเป็นท่อเจนตรงยาวๆ มีกลวยอยู่ตรงกลางนะ มีแบบ คล้ายๆมีหมวกอยู่ตรงกลางอ่ะ เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ชมนะครับ อันนั้นคือเป็นท่อเจนตรงรุ่นของเขานะ แต่ตอนที่ผมได้มามันไม่มีท่อเจนมานะครับ แล้ว ก็คือ ตอนแรกก็ ไม่คิดว่าเป็นเศษเหล็กแล้วแหละ ใช้งานไม่ได้นะครับ พอดีไปเจอท่อเจนของโคแมนในตัว 236 นะครับ ซึ่งขนาดมันพอดีกันเลยนะครับ เป๊ะเลยนะครับ มันใช้ด้วยกันได้นะสำหรับท่านใดที่มีตะเกียงยี่ห้อนี้นะครับ Nulite นะครับ โมเดล 5 นะNulite Lantern โมเดล 5 นะครับ มันจะใช้ร่วมกันได้เลยนะครับ ก็คือ จากลักษณะที่มองเห็นนะครับ Nulite Lantern เนี่ยจากข้อมูลที่ผมหามาเนี่ยเป็นตะเกียงที่ผลิตในช่วงปี 1920 ถึงปี 1930 นะครับ ตัวโมเดล 5 ตัวนี้นะ ซึ่งมันจะมีตัวสูบในตัวแล้วนะครับ ซึ่งสูบตัวนี้ยังเป็นสูบ ที่ใช้ เหมือนกับตัวสูบตะเกียงเจ้าพายุพูดง่ายๆคือเหมือนตะเกียงทิลลี่อ่ะเหมือนสูบทิลลี่นะครับ ก็คือสามารถถอดชุดกระบอกสูบออกมาเปลี่ยนลิ้นลม ซึ่งลิ้นลมมันจะอยู่ด้านในนะครับ มันจะเหมือนสูบทิลลี่เลยนะครับ สูบทิลลี่เลยตัวนี้ก็คือเป็นฝา เพื่อถอดหนังสูบออกมานะครับ ฝาตัวนอกนี้นะคือถอดหนังสูบออกมานะ ส่วนในตัวน็อตตัวเนี้ยน็อต แปดเหลี่ยมตัวในเนี่ยสามารถถอดกระบอกสูบออกมาเพื่อเปลี่ยนลูกยางด้านในได้นะครับ คือตัวนี้ยังใช้ลูกยางอยู่นะครับ แต่ว่าตามสเปคแล้วคือเขาใช้ เบนซินนะครับ เป็นตะเกียงเบนซินนะ แต่ว่าลิ้นลมอ่ะตัวลิ้นลมยังเป็นลูกยางอยู่นะครับ ตัวนี้ผม service เรียบร้อยแล้วนะครับไม่มีรั่วนะ แล้วก็ ชุดวาล์วนะครับก็จะเป็นชุดวาล์ว taper อุดน้ำมันอย่างเดียวเลยนะซึ่งเขาจะไม่มีตัวเข็มแยงนมหนูนะครับคือไม่มีตัวเร่งหรี่นั่นเองนะครับก็คือเป็นวาล์วตรงเลยนะครับ หมุนเปิดก็คือน้ำมันออกนะครับใช้งานได้ทันทีไม่มีเร่งหรี่นะตัวนี้ยังไม่มีตัวเข็มเร่งหรี่นะครับแต่ผมเห็นที่ต่างประเทศอ่ะเขาเอาตัว gen ตัว R55 มาแปลงใส่นะครับก็คือแปลงอะแดปเตอร์ตัวตรงที่ต่อกับ ตัว ชุดหลักนะครับแปลงอะแดปเตอร์ใส่ R50 ใส่ท่อ gen ของ Coleman R55 ได้เหมือนกันนะขนาดความสูงมันเท่ากันเหมือนกันนะครับแล้วก็จะมีตัวเร่งหรี่ด้วยนะแต่ พอดีผม ไม่อยากแปลงอ่ะแล้วผมไปเจอตัวท่อ gen ตัว236มันใส่ด้วยกันได้พอดีเป๊ะเลยนะครับเป๊ะเลยนะครับไม่ต้องแปลงอะไรเลยนะใส่ได้เลยนะครับแล้วก็ฝาถังจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับมันก็คล้ายๆของ Coleman นะ อันนี้เป็นโป๊ะงานไทยนี่แหละครับโป๊ะซี่งานไทยนี่แหละครับผมเอามาใส่ไว้นะซึ่งเพราะว่าโป๊ะรุ่นอื่นมันใส่ไม่ได้ครับมันไม่พอดีกันอ่ะมันไม่พอดีกันเพราะว่าตัวเดี๋ยวผมจะถอดให้ชมนะครับอันนี้เป็นน็อตหมวกของตัว Nulite นะ นี่น็อตหมวกมันจะกลมๆนี้นะครับแล้วก็นี่จะเป็นฝานะเป็นหัวนอกนะครับ ประมาณนี้นะครับ หัวนอกก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้เดี๋ยวผมขอโป๊ะ แก้ออกก่อนนะครับ นี่นะครับ เนื่อง นี่นะครับลักษณะการออกแบบของเขานะครับก็คือจะตัวนี้จะเป็นท่อดูดอากาศนะครับท่อดูดอากาศซึ่งจะ อยู่ด้านนอกคอถังนะอยู่ด้านนอกคอถังเพราะฉะนั้นตัวท่อตัวนี้ พวกแมลงมันจะเข้าไปทำรังได้ง่ายนะครับแมลงมันจะเข้าไปทำรังได้ง่ายนะครับตัวท่อตัวนี้นะครับแล้วก็ชุด burner เนี่ยยึดด้วยน็อตตัวนี้ตัวเดียวเลยนะครับ เนี่ยน็อตตัวบนเนี่ย คือถอดน็อตตัวบนนี้ออกตัวเดียวนะครับยกชุด mix ชุด burn เนี่ยชุดนี้ออกมาได้เลยนะครับ นะครับแล้วก็ท่อ gen อย่างที่เห็นนะครับท่อ gen อย่างที่ผมบอกนะตัวนี้นะครับคือผมไม่ได้มาทั้งน็อตทั้งท่อเลยนะคือตัวนี้ผมมาใช้ ท่อ gen ของโมเดล236นะครับเอามาใส่นะครับ ตัวนี้นะครับ ก็ตัวน็อตตัวล่างก็เป็นน็อตล็อกกระเช้านะครับ ก็ ผมได้มาหลายปีแล้วนะตัวนี้ผมได้มาหลายปีแล้วนะครับแต่ว่าไม่ได้ใช้งานเลยนะครับการใช้งานก็ง่ายนะครับอย่างที่บอกนะมันไม่มีตัวเร่งหรี่นะครับก็คือเป็นวาล์วแล้วก็ตัวท่อน้ำมันหลักล่างก็ไม่มีตัวอุดน้ำมันนะมันใช้แค่วาล์วตัวนี้ตัวเดียวเลยนะครับในการอุดน้ำมันนะครับคือเป็น taper วาล์วอุดน้ำมันตัวเดียวเลยข้างล่างก็เป็นท่อโล่งๆไม่มีเข็ม อุดน้ำมันเหมือนของ Coleman นะครับมันจะเหมือนคล้ายๆกับตะเกียงน้ำมันก๊าซนะครับ จากที่ผมดูเนี่ยมันสามารถใช้น้ำมันก๊าซได้ด้วยนะเพราะว่า ด้วยลักษณะ ชิ้นส่วนแล้วก็องค์ประกอบของตะเกียงเนี่ยผมว่ามันใช้น้ำมันก๊าซได้นะครับเพียงแค่เราเอาตัว ถ้วยแอลกอฮอล์มาใส่นะครับแต่ว่าการถ้วยแอลกอฮอล์ก็ต้องน่าจะเป็นแบบคล้ายๆพวกโคแมน237อ่ะถ้วยเล็กๆอ่ะถ้วยกลมๆเล็กๆครับเพราะว่ามันจะติดเสาตัวนี้นะครับเสาตัวนี้เป็นเสายึดกับ ชุดผสมอากาศตัวนี้นะครับชุด mix นะครับแล้วก็ตัวเสาตัวนี้มันก็จะยึดอยู่กับ ถาดนะครับยึดอยู่กับถาดนะครับ ยึดอยู่กับชุดวาล์วนะครับ ก็เดี๋ยวก็จะมาลองจุดให้ชมนะครับแต่มันมีลมนะเดี๋ยวผมขอใส่ โป๊ะไว้สักหน่อยนะครับพอดี <laughs> มาอยู่ด้านนอกนะครับก็อัดลมครับปกติธรรมดาเลยนะครับไม่ต้องอัดลมเหมือนตะเกียงเจ้าพายุน้ำมันก๊าซเลยนะครับก็คืออัดลงไปตรงๆนี้ครับชุด สังเกตได้นะครับว่ามันจะสั้นนะมันจะสั้นกว่าของโคเมนนะชุดนี้นะครับมันจะไม่มีรูไม่มีอะไรนะครับเป็นชุดอัดลมเหมือนกับตะเกียงเจ้าพายุนะก็แค่ยกขึ้นแล้วก็ดันลงไปแค่นั้นเองนะครับ หนังสูบก็ขนาดหนังสูบอ่ะ มันใช้หนังสูบขนาดเท่ากับของทิลลี่เลยนะ เพราะว่าตัวรูกระบอกสูบมันเล็กนะครับมันใช้หนังสูบเล็กขนาดเดียวกับทิลลี่นะ ตะเกียงดวงนี้ก็อะไรได้มาจาก <laughs> หลายๆตัวนะครับผสมกันนะครับ ตอนแรกได้มาคิดว่าโอ้โหคงจะเป็นเศษเหล็กแล้วแหละ แต่ก็มาทำให้มันใช้งานได้นะครับโอเคนะครับเดี๋ยวขอ จุดนะครับการจุดเนี่ยต้องระวังนิดนึงนะครับเพราะว่าอย่างที่ผมบอกนะ มัน มันไม่มีตัวเข็มเร่งหรี่นะครับพอเราเปิดปั๊บเนี่ยน้ำมันมันจะมาทันทีเลยนะ ต้องค่อยๆนะครับ นะ ต้องค่อยๆนะครับ ต้องเปิดเปิดปิดปิดก่อนนะครับ อย่าไปเปิดค้างไว้นะครับเพราะนั้นไฟมันจะท่วมเยอะนะครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับ ลมมันเยอะด้วยนะครับลมมันเยอะด้วยนะครับ ได้การแล้วครับ ติดแล้ว ได้ครับ ติดแล้วก็อัดลมเพิ่มครับ โอเคครับ ตะเกียง อีกหนึ่งยี่ห้อนะครับที่ไม่ค่อยได้เจอกันนะครับเป็นNulite นะครับ Nulite Nulite แต่ว่าคือผมได้มาเนี่ยตอนแรกผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันว่าเป็นตะเกียงยี่ห้ออะไรเพราะว่ามันไม่มี มันไม่บอกยี่ห้อมันไม่บอกเดือนปีผลิตเลยนะครับข้อมูลที่ได้มาเนี่ยเป็นการค้นคว้าข้อมูลจาก Google ทั้งนั้นเลยนะครับ ก็ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับฝากเพจโชติวินเทจ Facebook และคนจุดตะเกียงทางช่องทาง YouTube ด้วยครับ